สวัสดีค่ะพี่น้อง พามากินหมากสตรอเบอรี่ จิ้มเกลือ แซ่บๆ เหมือนกันนะคะ มีประโยชน์เด้อเพิ่นว่าสตรอเบอรี่พี่น้อง บ่ได้ปลูกเองเด้อค่ะ ซื้อมาแต่ตลาด สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ หวานอมเปรี้ยวค่ะ จิ้มเกลือเล็กน้อย ลูกพอประมาณ แซ่บคักพี่น้อง มากินนำกันนะคะพี่น้อง ผู้ใดอยาก ประโยชน์มีมากค่ะ สตรอเบอรี่ เสียอย่าง เขามีข้อเดียวเสีย คือแพงค่ะพี่น้อง นอกนั้นมีประโยชน์เบิดค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ